ท่ามกลางบรรยากาศที่มีความไม่แน่นอนสูงแบบนี้ การแพร่ระบาดยังคงเดินหน้าต่อไปควบคุมสถานการณ์ยังไม่ได้นี้เนี่ยในมิติทางเศรษฐกิจแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้ครับอยู่ในสายกับเราแล้วครับท่านรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงาน Economic Intelligence Center หรือว่า EIC ธนาคารไทยพาณิชย์ ดร.ยรรยงไทยเจริญ ดร.สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดรวิทย์สวัสดีครับคุณเฟิร์น
ดร.คะต้องยอมรับว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ลากยาวมาพอสมควรนะคะหนึ่งปีครึ่งโดยประมาณแล้วนะคะแล้วก็ล่าสุดก็มีกระแสข่าวเตรียมล็อกดาวน์อีกด้วยนะคะเราประเมินอย่างไรว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นตั้งแต่เดิมทีนะคะกระทบกับรากหญ้าก่อน
อืม อืม
เอสเอ็ม
อืม
อี นะคะตอนนี้เริ่มมาอย่างธุรกิจขนาดกลางใหญ่บ้างแล้วหรือยังคะ
ครับเอ่อขอขออนุญาตเรียนตอบอย่างนี้นะครับผมคิดว่าเริ่มต้นเนี่ยก็อยากจะฉายภาพให้เห็นนะครับว่า อย่างที่เราเข้าใจกันนะครับว่าธุรกิจ เอ่อ เอส เอ็ม อี เนี่ยก็จะมีความเปราะบางมากกว่าธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยเป็นตามปัจจัยเชิงโครงสร้างที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับอย่างรูปแรกที่ผมนำมาเสนอเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลความเชื่อมั่นนะครับของผู้ประกอบการที่แยกตามไซส์นะครับก็จะเห็นชัดเจนว่าผู้ประกอบการขนาดใหญ่เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะได้ผลกระทบจากโควิดบ้างเนี่ยแต่มุมมองของเขาเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่มองว่ายังยังไปได้นะครับยังมีความเชื่อมั่นในระดับที่สูงนะครับเส้นสีเขียวขณะที่รายเล็กเส้นสีเหลืองเนี่ยจะเห็นนะครับว่า ต่ำกว่าร้อยก็แปลว่าดูมีความรู้สึกแย่ลงนะครับความเชื่อมั่นแย่ลงแล้วก็มีแนวโน้มลดลงโดยเฉพาะข้อมูลล่าสุดจากระลอกสามนะครับถามว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้จริงๆภาพนี้คงไม่ได้มีใครแปลกใจนะครับ ถ้าไปภาพถัดไปนะครับ ถามว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้ผมคิดว่ามันมีอยู่ สองสาม ปัจจัยนะครับที่ที่ทำให้ ธุรกิจขนาดเล็ก เอส เอ็ม อี เนี่ยมีความเปราะบางเชิงโครงสร้างมากกว่าเรื่องเรื่องฐานะทางการเงินเนี่ยก็คงเป็นเรื่องหนึ่งนะครับอย่างประเด็นเรื่องการเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะครับเราก็จะเห็นว่าถึงแม้ว่าภาครัฐจะมีนโยบายซอฟท์โลนนะครับหรือมาตรการฟื้นฟูสินเชื่อฟื้นฟูออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ต่อเนื่องปีนี้เนี่ยแต่สินเชื่อของรายย่อยนะครับซึ่งในรูปนี้สะท้อนจาก สินเชื่อที่น้อยกว่าห้าร้อยล้านจะเห็นว่าก็ยังติดลบต่อเนื่องนะครับขณะที่ถ้าเป็นวงเงินมากกว่าห้าร้อยล้านซึ่งก็คงสะท้อนธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยยังขยายตัวได้นะครับดังนั้นการเข้าถึงแหล่งเงินทุนก็เป็น
ค่ะ
เป็นเป็นเงื่อนไขหนึ่งนะครับแต่แน่นอนมันก็มีปัจจัยอื่นๆอย่างเช่นเรื่องการปรับตัวนะครับรายใหญ่อาจจะสามารถ มี มีความสามารถมีรายได้ที่ diversify กว่ามี cost management ที่ดีกว่านะครับ แต่ผมไม่ได้ generalize นะครับรายเล็กๆหลายๆรายก็ปรับตัวได้ดีนะครับแต่ว่าถ้าพูดในภาพรวมๆแล้วโดยเฉลี่ยเนี่ย ผู้ประกอบการขนาดใหญ่ก็ก็ยังปรับตัวได้ดีกว่า
อืม
สุดท้ายก็คงเป็นปัจจัยที่เราเคยนำเสนอต่อเนื่องนะครับเรื่องการกระจุกตัวของรายได้นะครับว่ายอดขาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับกระจุกอยู่กับประมาณโทษนะครับยอดขายของ top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของนิติบุคคลเนี่ยกินแชร์ไปประมาณ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนั้นตัวเลข สองพันสิบเก้า นะครับดังนั้นมันสูงขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างซึ่งซึ่งเราก็คงต้องต้องแก้ปัญหาตรงนั้นนะครับเราก็เลยสะท้อนให้เห็นจากรูปทางขวาเนี่ยนะครับว่าในแง่ของ เอ็น พี แอล เนี่ยมันก็เป็นเป็นแกลบที่เราเห็นมาต่อเนื่องตั้งแต่ก่อนเกิดโควิดแล้วก็ในช่วงหลังโควิดก็อาจจะมีแนวโน้มที่ที่กว้างขึ้น ต้องเรียนนะครับว่าสถาบันการเงินโดยรวมเนี่ยก็โชคดีที่ว่าเราสถาบันการเงินส่วนใหญ่นะครับมีฐานะทางการเงินที่เข้มแข็งในรอบนี้เนี่ยเราก็พยายามให้ความช่วยเหลือกับผู้ประกอบการทั้งรายใหญ่ รายเล็กนะครับ ทุกคนนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่เรียนว่าปัจจัยเชิงโครงสร้างทำให้อาจจะทำให้ตัว เอ็น พี แอล ของรายเล็กเนี่ย สูงกว่าคราวนี้ถ้าไปดูรูปถัดไปนะครับผมอยากจะชี้ให้เห็นด้วยข้อมูลล่าสุดนะครับถ้าเราไปมองว่ามีสัญญาณอะไรเกี่ยวกับธุรกิจรายใหญ่ที่น่าจะต้องกังวลบ้างก็อาจจะเริ่มต้นจากจากข่าวดีก่อนนะครับว่ารูปทางซ้ายเนี่ยเราเอามาจากทาง เอส บี เอส นะครับ เอส ซี บี Security ที่ทำติดตามธุรกิจในตลาดหลักทรัพย์ เซ็ต และ เอ็ม เอ ไอ ก็จะพบว่าไตรมาสหนึ่งนะครับของปีนี้เนี่ยกำไรนะครับ ของบริษัท เซ็ต อย่าง เอ็ม เอ ไอ เนี่ยขยายตัว year on year ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ค่ะ
คุณดร.วิทย์กับคุณเฟิร์นคงคงจำได้นะว่า จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งปีนี้เนี่ยสภาพัฒน์บอกว่าเราติดลบ สองจุดหก ถ
คูรับ
กไหมครับ ดังนั้นอันนี้มันก็ มันก็บอกเราส่วนหนึ่งนะครับว่าว่าธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ย ก็ก็ถือว่า outperform เศรษฐกิจโดยรวม
อืม
ค่อนข้างมากดังนั้นอันนี้ก็สอดคล้องกับประเด็นที่ผมพูดนะครับว่าว่าว่าเรื่องการกระจุกตัวเรื่องการปรับตัวในช่วงวิกฤตเนี่ยก็โดยเฉลี่ยธุรกิจขนาดใหญ่ก็ปรับตัวได้ค่อนข้างดีฐานะทางการเงินถ้าดูรูปทางขวาก็จะเห็นว่า cash holding ของธุรกิจในตลาดหลักทรัพย์เองก็สูงขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็สะท้อน การบริหารความเสี่ยงนะครับการการมีสภาพคล่องที่เพียงพอนะครับ
อืม
รูปถัดไปนะครับเราก็ไปเอาข้อมูล อาร์ โอ อี นะครับ แยกตาม sector เลยเห็น sector ต่างๆนะครับแล้วก็ในแต่ละ sector เนี่ยก็ based on แยกตามเป็น quartile นะครับของขนาดของแต่ละ บริษัทที่อยู่ในแต่ละ sector เส้นสีเหลืองคือบริษัทขนาดเล็กที่สุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เส้นสีเขียวคือธุรกิจขนาดใหญ่ที่สุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน sector แต่ละ sector เนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าเส้นสีเหลืองเนี่ยมัน underperform ในเกือบทุก
อืม
sector เลยอันนี้ก็เป็นอีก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 เงื่อนไขหนึ่งที่ทำให้เห็นนะครับว่า ธุรกิจขนาดใหญ่โดยรวมเนี่ยก็ยังค่อนข้างไปได้ด้วยดีนะครับ
อืม
รวมถึงทั้งทั้งเทรนด์ในเรื่องของการส่งออกต่างๆซึ่งส่วนใหญ่ก็กระจุกตัวกับธุรกิจขนาดใหญ่ก็ก็ก็เป็นอีกปัจจัยนึงซึ่งสนับสนุน แต่รูปสุดท้ายในในในข้อแรกนี่นะผมก็ต้องเรียนว่าไม่ใช่หมายความว่าธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยจะจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ ถ้ามาดูรูปนี้เนี่ยข้อมูลล่าสุดนะครับอย่างเช่น ดี อี ratio นะฮะ debt ต่อ equity ratio เนี่ย ผมก็ไฮไลท์ให้เห็นนะครับว่า sector ที่ที่เราต้องจับตามองนะก็คือมีอยู่ สองสาม sector ก็คืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่อง tourism นะครับ
อืม
อะไรที่เกี่ยวกับเรื่อง hotel อะไรที่เกี่ยวกับเรื่อง transportation โดยเฉพาะในเรื่องของการบินนะครับ ดี อี ratio เนี่ยสูงขึ้นเยอะนะครับ อย่าง tourism เนี่ย ดี อี ratio ก่อนเกิดวิกฤตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
หนึ่งจุดแปด ตอนนี้ขึ้นไป สามจุดสอง นะครับ อันนี้ก็ต้องจับตามองนะครับ
ค่ะ
หรือรูปทางขวาเนี่ยที่เป็นรูป corporate spread นะครับ จะเห็นว่าธุรกิจขนาดใหญ่ที่ออกพันธบัตรเนี่ยออกตราสาร ก็จะเห็นว่า หลายๆธุรกิจที่เรตติ้งดีนะครับ Double A Triple A เนี่ยหรือแม้แต่ A เนี่ยนะครับ yield ที่เคยขึ้นไปก็ปรับลดลงตามลำดับนะครับ หรืออย่างน้อยก็ทรงตัว แต่ว่า yield ของ Triple B นะครับก็มีมีบางกลุ่มของธุรกิจขนาดใหญ่ที่อยู่ในโซน Triple B เนี่ยที่ yield ยังปรับสูงขึ้นนะครับ sector หลักๆก็คล้ายคลึงกันกับเรื่อง ดี อี ครับ sector ที่เกี่ยวกับเรื่อง
ท่องเที่ยว
เอ่อ tourism นะครับ transport โดยเฉพาะการบินแล้วก็
ค่ะ
property property เนี่ยอย่าลืมนะครับ property โดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่อง commercial
อืม
property เนี่ยได้รับผลกระทบเหมือนกันจากโควิดนะครับ เพราะว่าก็มีการลดค่าเช่าให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในช่วงที่ผ่านมา เทรนด์ work from home ต่างๆนะครับ ก็กระทบ ธุรกิจในส่วนนี้ โดยกล่าวโดยสรุปนะครับ ผมคิดว่าในเรื่องของธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ย ปัญหาเรื่อง เอ็น พี แอล ต่างๆเนี่ยน่าจะ บริหารจัดการได้นะครับ ผมคิดว่าตัวสถาบันการเงินเอง ภาครัฐเองก็มีมาตรการออกมาคอยช่วยเหลือ และผู้ประกอบการรายใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่จะสามารถปรับตัวได้ค่อยๆปรับตัวไปได้นะครับ อย่างไรก็ตามเราก็คงต้องจับตามองกับ บาง sector ที่ที่ได้เรียนไปนะครับ ที่ที่อาจจะยังมีปัญหารวมถึงพวก spillover spill over effect นะครับ อย่างเช่นอสังหาเนี่ยถ้าเกิดมีบางรายถ้ามีปัญหาเนี่ยก็อาจจะเป็นทำให้เกิดเรื่อง fire sale ในเรื่องของ property sector นะครับ แต่ว่าเราคิดว่ามันคงจะเป็นลักษณะ orderly นะครับ เนื่องจากผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็มีการปรับตัวลดอุปทานนะครับ ลดโครงการใหม่ๆที่จะสร้างขึ้นมานะครับ ก็ก็โดยภาพรวมน่าจะบริหารจัดการได้นะครับ ความเปราะบางหลักๆ ยังเป็นรายเล็กกับรายย่อยอยู่ครับหมายถึง เอส เอ็ม อี กับกับกับภาคครัวเรือนเป็นหลักครับ
ค่ะ
ครับ ดร.ยรรยงไหนๆพูดถึงเรื่องภาคครัวเรือนแล้วแน่นอนว่าระลอกที่สามนี่ยังควบคุมไม่ได้เลยนะฮะนอกเหนือไปจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของ semi ล็อกดาวน์ซึ่งตอนนี้ก็สถานการณ์อาจจะซีเรียสไปถึงล็อกดาวน์กันด้วยในแง่ของการจ้างงานก็ดีหนี้ครัวเรือนก็ดีดร.มองว่า มุมนี้เนี่ยตอนนี้มันสะท้อนภาพที่ออกมาแล้วเนี่ยภาพรวมเป็นอะไรบ้างอะไรคือจุดที่ยังน่าห่วงกังวลจากมุมมอง EIC บ้างครับ
ครับก็น่าอันนี้ก็เป็นจุดที่เราติดตามต่อเนื่องนะครับเรื่องแผลเป็นทางเศรษฐกิจนะครับ
อือฮึ
ทั้งในแง่พลวัตภาคธุรกิจโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ทั้งความเปราะบางตลาดแรงงานและ เรื่องหนี้ครัวเรือนนะครับผมผมฉายภาพเครื่องชี้เร็วๆให้ดูนิดเดียวนะครับว่าทำไมเราถึงต้องกังวลนะครับการระบาดระลอกสามอย่างรูปแรกก็จะเห็นนะครับทุกคนคุ้นคุ้นตาดีนะครับระลอกสามเนี่ยเคสสูงกว่าระลอกหนึ่งและสองมากนะครับ
อืม
ภาครัฐพยายามจะไม่ไม่ล็อกดาวน์มากนะครับล็อกดาวน์เป็นจุดๆนะครับเนื่องจากกลัวจะกระทบต่อเศรษฐกิจแต่จุดที่น่ากังวลอย่างที่เราทราบกันดีนะครับ จำนวนการตรวจตรวจตรวจ testing เนี่ยมันยังค่อนข้างมีข้อจำกัดนะครับยังทรงตัวอยู่ประมาณ หกหมื่น เจ็ดหมื่น เคสต่อวันในการตรวจนะครับซึ่งแต่ตัว positive rate ของการตรวจเจอที่เป็นบวกเนี่ยมันยังสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไปอยู่ที่ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะสูงต่อเนื่องจากสายพันธุ์เดลต้านะครับอันนี้เป็นความเสี่ยงที่ที่น่ากังวลนะครับอันที่สองเนี่ยถ้ามาดูเครื่องชี้เร็วพวก Google Mobility นะครับหรือพวก Facebook Movement เนี่ยจะเห็นว่าพอเกิดระลอกสามเนี่ยในเดือนเมษาแล้วเราก็เห็นว่ามันลงลงมาแล้วก็จะจุดต่ำสุดในเดือนพฤษภานะครับมิถุนาเนี่ยเรานึกว่าจะดีขึ้นแต่ปรากฏว่าก็เกิดการระบาดที่รุนแรงขึ้นเครื่องชี้ต่างๆจะเห็นนะครับว่าในเดือนมิถุนาในช่วงท้ายของเดือนมิถุนาเนี่ยเครื่องชี้การเดินทางของคนน่ะหัวปักลงนะครับโดย
อืม
อืม
เฉพาะถ้าดู Facebook Movement ทางขวามือนะครับการเดินทางของคนในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในประเทศนะครับเนื่องจากเป็นเขตที่มีการระบาดรุนแรงและข้อมูลล่าสุดนะครับในปลายเดือน มิถุนาและต้นเดือนกรกฎาคมเราจะเห็นแล้วนะครับการเดินทางในกรุงเทพเนี่ยเริ่มหัวปักอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อันนี้ที่ที่ผมอยากจะบอกว่าดังนั้นความเปราะบางในตลาดแรงงานเนี่ยมันมันมันจะรุนแรงขึ้นในระลอกสามแน่นอนนะครับ
อืม
ข้อมูลทางการของตลาดแรงงานเนี่ยล่าสุดภาครัฐยังเป็นข้อมูลเดือนมีนาคมนะครับซึ่งก็สะท้อนแค่เฉพาะ ผลของระลอกสอง ไม่ว่าจะเป็นแต่แต่แม้แต่ระลอกสองเองเราก็เห็นสัญญาณที่แย่กว่า ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราการว่างงานที่ผงกหัวขึ้นมาอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนเสมือนว่างงานคือคนที่บอกว่าไม่ตกงานแต่ทำงานศูนย์ชั่วโมงแล้วส่วนใหญ่ไม่ได้รายได้นี่ก็เกือบหนึ่งล้านคนแล้วนะครับ on top ของคนตกงานประมาณ เจ็ดแปด แสนคนนะครับ ชั่วโมงการทำงานลดลงนะครับแต่จุดที่เราเริ่มเห็นความเปราะบางในในตลาดแรงงานนะครับสไลด์สไลด์สิบสองนะครับสไลด์ถัดไปนะครับผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับเราติดตามข้อมูลรายได้ของแรงงานเนี่ยปรากฏว่าไตรมาสหนึ่งนะครับข้อมูลที่ออกมาเนี่ยรายได้แรงงาน year on year ติดลบประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วนะครับ เอ่อมาจากทั้งเรื่องส่วนค่าจ้างที่ติดลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ และโบนัสนะครับโบนัสติดลบประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับคือแล้วเราที่น่าน่าน่ากังวลใจนะครับก็คือว่าตัวค่าจ้างเองนะครับ คือโบนัสเราเข้าใจนะครับธุรกิจกำไรน้อยโบนัสปีนี้ก็จะได้น้อยนะครับแต่แม้แต่ค่าจ้างเองเนี่ย ค่าจ้างในช่วงปลายช่วงครึ่งหลังครึ่งหลังของปีที่แล้วตอนที่เกิดโควิดระลอกหนึ่งเนี่ย ค่าจ้างส่วนใหญ่ยังเป็นบวกอยู่นะครับแต่พอมาไตรมาสหนึ่งปีนี้ครับค่าจ้างเองก็เริ่มติดลบแล้วนะครับอันนี้อาจจะสะท้อนเรื่องสายป่านผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้ประกอบการรายกลางรายเล็กนะครับที่สายป่านลดลงเรื่อยๆสั้นลงเรื่อยๆนะครับอาจเริ่มมีสัญญาณการจะต้องลดค่าจ้างนะครับอันนี้ก็มากระทบต่อรายได้และกำลังซื้ออีกอันนึงที่เราติดตามก็คือว่ามันมีการแยกย้ายนะครับสไลด์สิบสามนะครับแยกย้ายเปลี่ยนถ่ายระหว่าง sec รายงานระหว่าง sector นะครับสิ่งที่เราพบก็คือมีอยู่สอง sector ที่แรงงานภาคมามากขึ้นนะครับคือเกษตรกับก่อสร้างนะครับก่อสร้างเนี่ยเพราะว่าแรงงานต่างด้าวหายไปก็มีคนไทยเข้าไปแทนแต่ว่าเกษตรกับก่อสร้างเนี่ยเป็นสอง sector ซึ่งรายได้เฉลี่ยเนี่ยต่ำสุดนะครับคือ หกพัน กับ หนึ่งหมื่น ขณะที่ sector อื่นๆเนี่ยแรงงานลดลงนะครับแต่ว่าจริงๆรายได้เฉลี่ยสูงกว่าดังนั้น
อืม
คนแรงงานเองถึงแม้ไม่ตกงานก็ไปอยู่ใน sector ที่ตัวเอง productivity หรือรายได้เนี่ยลดลงนะครับสไลด์ถัดไปนะครับอยากจะบอกว่าถ้ามองไปข้างหน้าเครื่องชี้เร็วนะครับอย่าง JobDB ที่เราติดตามอย่างต่อเนื่องการโพสต์ job ออนไลน์นะครับก็ต้องบอกว่า เราเราลอกสามเนี่ยก็ทำให้ job เกือบทุกประเภทลดลงแต่จุดหนึ่งซึ่งน่าสนใจนะครับ ถ้าเทียบช่วงนี้ครับ job ที่โพสต์ตอนนี้กับช่วงก่อนเกิดโควิดเนี่ยมันมีลักษณะของงานที่เปลี่ยนไปนะครับ งานประเภท face to face hospitality อสังหา ต่างๆเหล่านี้ติดลบนะครับแต่งานที่ไปเพิ่มที่มีความต้องการงานเพิ่มก็คือพวกงาน e-commerce พวก ไอ ที นะครับ ประเด็นก็อย่างนี้ครับ คนที่ตกงานในภาคบริการจะหางานในภาค e-commerce หรือภาค ไอ ที เจอไหมและสองจะมี skill ที่จะไปทำได้ไหม
อืม
นะครับอันนี้สะท้อนถึงความสำคัญของเรื่อง job job matching นะครับและและเรื่อง reskill ที่สำคัญมากอีกประเด็นหนึ่งซึ่งต้องติดตามในเรื่องของแรงงานในระยะต่อไปคือตัวเลข แรงงานที่ตกงานเนี่ยมีลักษณะจะยาวขึ้นนะครับข้อมูลแรงงานที่ตกงาน ยาวขึ้นเนี่ยสูงขึ้นนะครับดังนั้นกลุ่มนี้แล้วโดยเฉพาะแรงงานที่เพิ่งจบใหม่ก็ตกงานมากขึ้นนะครับ
อืม
กลุ่มนี้นะครับน่ากังวลเพราะว่าพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดตกงานนานขึ้นนะครับตัวที่ยังไม่มีประสบการณ์เลยนะหรือว่าคนมีประสบการณ์จะตกงานยาวๆเนี่ยจะกลายเป็นคนซึ่ง ในที่สุดแล้ว skill จะหายและจะออกจากตลาดแรงงานไปอันนี้จะเกิดกลายเป็น long term unemployment นะครับแต่ว่าเรื่องการจ้างงานเนี่ยน่ากังวลนะครับจากปัจจัยต่างๆเรื่องหนี้ครัวเรือนผมกล่าวอย่างนี้แล้วกันนะครับข้อมูลล่าสุดของแบงก์ชาติออกมาไตรมาสหนึ่งก็เป็นประวัติการณ์ที่อยู่ที่
อืม
เก้าสิบจุดห้า นะครับหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี นะครับหน้าที่ สิบห้า นะครับแต่รอบนี้ สาเหตุที่หนี้สูงขึ้นหนี้สัดส่วนหนี้ต่อ จี ดี พี สูงขึ้นหลักๆคือรายได้หดตัวถูกไหมครับ
ค่ะ
จี ดี พี มันลดลงนะครับ
อืม
จุดที่ต้องกังวลใจก็คืออย่างนี้ครับ หนี้ครัวเรือนของประเทศไทยเนี่ยจุดกังวลใจมีอยู่สองจุดนะครับอย่างน้อยจุดที่หนึ่งคือ หนี้ของเราเนี่ยเกือบสามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นหนี้เพื่อการอุปโภคบริโภคเป็นพวก
อืม
personal loan บัตรเครดิตอะไรต่างๆซึ่งดอกเบี้ยจะสูงแล้วมันก็สะท้อนความเปราะบางเชิงโครงสร้างว่าที่ผ่านมาเนี่ย การใช้จ่ายของจำนวนคนไม่น้อยเลยต้องพึ่งพาสินเชื่อนะครับอันนี้คือแยกออกจากเรื่องอสังหาเรื่องซื้อบ้านซื้อรถนะครับ อ่าแล้วกลุ่มนี้ดอกอ่าสินเชื่อกลุ่มนี้ดอกเบี้ยจะค่อนข้างสูงนะครับ อ่าถ้าดูสไลด์ถัดไปอีกจุดเปราะบางหนึ่งก็คือว่า หนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี ของไทยเนี่ยสูงอยู่แล้วนะฮะเกิดโควิดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็สูงที่สุดอยู่ในประเทศกำลังพัฒนาพอเกิดโควิดข้อมูลล่าสุดขึ้นไปอยู่ที่ เก้าสิบจุดห้า ก็ยิ่งสูงที่สุดนะครับในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนานะครับแล้วก็
อืม
งานศึกษาของ ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่าเกณฑ์คืออยู่ที่ แปดสิบ นะครับของประเทศกำลังพัฒนาว่าเกิน แปดสิบ ไปนานๆเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาเรื่อง debt overhang นะครับจะทำให้เกิด growth
อื ม
ด้านลบต่อ growth ต่อการใช้จ่ายต่อการฟื้นตัวเศรษฐกิจในช่วงต่อไปอันนี้ก็เป็นจุดซึ่งต้องต้องระมัดระวังนะครับ รูปถัดไปก็เรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับสินเชื่อก็ต้องเรียนว่าจริงๆใส่ตัวสินเชื่อตัวหนี้เองเนี่ยที่มันยังขยายตัวอยู่นะครับก็อาจจะมาจาก
ค่ะ
สองสาม ปัจจัยหนึ่งก็มาจากเรื่องพักหนี้นะครับการพักหนี้หรือปรับโครงสร้างหนี้ทำให้การชำระหนี้มันมันชะลอทำให้ไอ้ตัวก้อนหนี้เนี่ยมันลดลงช้ากว่าเดิมอันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่จากรูปที่เจ็ดเนี่ยจะเห็นนะครับว่าสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์กับ เอส เอฟ ไอ เนี่ยยังยังถือว่าเร่งตัวอยู่นะครับแต่อย่างสหกรณ์ออมทรัพย์นอนแบงค์นะครับหรือแม้แต่โรงรับจำนำโรงรับจำนำเนี่ยติดลบเลยนะครับ
อืม
เอ่ออันนี้อาจจะสะท้อนว่าคนอาจจะไม่มีแม้แต่สินทรัพย์ที่จะไปจำนำนะครับอันนี้ก็เอ่อสิ่งที่สิ่งสิ่งที่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จับตามองนะครับ สุดท้ายอยากจะพูดถึงประเด็นนี้ครับประเด็นเรื่องหนี้นอกระบบครับถ้าไปดูสไลด์สิบแปดนะครับ
อืม ค่ะ
ผมอยากจะไฮไลท์เข้าไปที่สินเชื่อส่วนบุคคลนะ personal loan อันนี้เป็นข้อมูลของฝั่งธนาคารพาณิชย์นะครับ personal loan ของฝั่งธนาคารพาณิชย์เนี่ยต้องบอกว่าติดลบต่อเนื่องมาปีกว่าแล้วนะครับสาเหตุหนึ่งก็เพราะว่าธนาคารพาณิชย์นะครับหรือสถาบันการเงินจริงๆอันโทษนะอันนี้ไม่ใช่เฉพาะธนาคารพาณิชย์เป็นสถาบันการเงินโดยรวมรวม เอส เอฟ ไอ ด้วย จะระมัดระวังมากในเรื่องสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับจากรูปทางขวาล่างจะเห็นว่า credit standard เนี่ยยังเข้มงวดนะครับต่ำกว่าศูนย์ก็แปลว่าเข้มงวดต่อเนื่องนะครับทำให้ กลุ่มครัวเรือนซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาสินเชื่อมาชดเชยรายได้ที่หายไปเพื่อใช้จ่ายนะครับในระยะสั้นเนี่ยถ้าดูรูปถัดไปรูปสุดท้ายของเรื่องหนี้ครัวเรือนที่ผมอยากจะไฮไลท์ก็คือหน้าสิบเก้านะครับเราไปทำ Google Search นะครับคำว่าเงินกู้เงินด่วนนะครับเงินกู้เงินด่วนเนี่ยปรากฏว่ามันไปพีคสูงสุดเมื่อตอนไตรมาสสองปีที่แล้วที่มีการล็อกดาวน์แล้วตอนนี้ล่าสุดก็ยังถือว่าสูงมากนะครับ
อืม
สะท้อนอะไรครับสะท้อนว่าตอนนี้ มีคนยังมีความต้องการสินเชื่อระยะสั้นเพื่อไปชดเชยรายได้ที่หายไปอยู่มากและ
อืม
หลายๆส่วนตรงนี้มันเป็นหนี้นอกระบบ นะครับดอกเบี้ยจะยิ่งสูงกว่าหนี้ในระบบและ มันถ้าปล่อยให้เกิดปัญหานี้ต่อไปนะครับเอ่อเรื่องปัญหาวังวนกับดักหนี้นะก็จะกลับมาเนื่องจากหนี้นอกระบบนี้ดอกเบี้ยสูงมากนะครับอันนี้ก็จะสะท้อนให้เราให้เห็นนะครับว่าเศรษฐกิจยิ่งฟื้นตัวช้าปัญหาสิ่งเหล่านี้ทั้งตลาดแรงงานและหนี้ และหนี้ครัวเรือนก็จะยิ่ง ลำบากมากขึ้นในการแก้ปัญหาครับ
ค่ะค่ะ ดูเหมือนไม่มีแสงสว่างในปลายอุโมงค์เลยค่ะดร.ยรรยงมาตรการรัฐเองนะคะที่ช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชดเชยรายได้แรงงานประกันสังคมเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม็กซิมัมก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน คือ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะหรือแม้แต่ให้ทั้งส่วนของนายจ้างด้วยเนี่ยนะคะจะจะพอเยียวยาหรือว่าประคับประคองบรรดาคนที่มีปัญหาได้มากน้อยแค่ไหนในมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์คะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับผมคิดว่าภาคภาครัฐก็แสดง ความเจตจำนงนะครับว่าในการที่จะล็อกดาวน์เนี่ยก็พยายามจะทำให้อยู่ในวงจำกัดนะครับเพื่อที่แล้วก็ควบคู่ไปกับการมีมาตรการเยียวยาออกมาให้ให้ตรงจุดให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับหน้าสไลด์หน้ายี่สิบสองนะครับผมคิดว่าก็ต้องยอมรับเราเอาไปเอาข้อมูลนะครับ รายได้เฉลี่ยของลูกจ้างนะครับใน sector ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะเราไฮไลท์เป็นกรอบสีแดงอยู่ก็คือ sector ที่จะถูกกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์ในกรุงเทพและปริมณฑลในรอบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น แรงงานในภาคก่อสร้างนะครับแล้วก็แรงงานที่อยู่ในโรงแรมร้านอาหารแล้วก็ พวกนันทนาการต่างๆนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าไปดูรายได้เฉลี่ยของของแรงงานกลุ่มนี้ในกรุงเทพนะครับแล้วมาเทียบกับรายได้ที่เขาจะได้ชดเชยนะครับแกปตอนนี้อยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
นะครับก็ถ้าถ้าตอบว่าเพียงพอไหมก็ก็ก็คงไม่เพียงพอนะครับ
อืม
แล้วแล้วยิ่งจริงๆแล้วถ้าไปมองนะครับว่าการล็อกดาวน์รอบนี้มันเป็นผลกระทบที่สะสมมาต่อเนื่องมาเป็นปีกว่านะครับดังนั้นแล้วคนกลุ่มล่างๆเนี่ยเรื่องหนี้ครัวเรือนเรื่อง debt service ที่เขาต้องชำระอยู่เนี่ยก็ก็ค่อนข้างสูงด้วยดังนั้น ก็ต้องตอบสั้นๆว่าไม่เพียงพอแต่ก็เข้าใจนะครับว่าภาครัฐเองก็ต้อง ระมัดระวังนะครับมีมี budget ที่จำกัดมันยิ่งตอกย้ำนะครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยคนกลุ่มนี้ได้มากที่สุดก็คือเรื่องของการกระจายวัคซีนให้คนกลุ่มนี้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะทำให้เขาสามารถกลับมาทำงานและ
อืม
อืม
ไม่จำเป็นต้องพึ่งพา เม็ดเงินของภาครัฐครับ
ค่ะ
ครับดรครับขอตรงนี้สั้นๆอีกสักนิดนึงนะครับหมุดหมายต่อไปของบ้านเราคือหนึ่งร้อยยี่สิบวันจะเปิดประเทศนี้นับตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับดรมองว่าจะสามารถเปิดได้จริงหรือไม่และอย่างไรนอกเหนือจากนี้ประมาณการที่ EIC เคยทำเอาไว้สำหรับเศรษฐกิจไทยในปีนี้จะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือไม่อย่างไรครับ
ผมคิดว่าการประกาศ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันจะเปิดประเทศเนี่ยก็คง มันจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าถือว่าเป็นการใช้เพื่อเป็นการส่งสัญญาณเพื่อสร้างความเตรียมพร้อมในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจ โควิด การฉีดวัคซีน การทำเรื่อง infrastructure เรื่องวัคซีนพาสปอร์ต การประสานงานกับ stakeholder ต่างๆ อย่างผู้ประกอบการนะครับ จะต้องเตรียมพร้อมในการให้บริการ ต้องมีสินเชื่อที่ไปช่วยโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ถ้ามอง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเป็นกรอบในการเตรียมพร้อมก็โอเคครับ แต่อย่าไป ถือว่ามันเป็นเป้าหมายที่ต้องตายตัวนะครับ เพราะว่าในที่สุดแล้วมันขึ้นอยู่กับความพร้อมต่างๆที่ผมเรียนไปครับ ถ้าเราไม่พร้อมในเรื่องวัคซีน ในเรื่องการควบคุมโรค ในเรื่องของการ มีสินเชื่อที่ไปไปเปิดโอกาสให้ธุรกิจฟื้นตัวได้เนี่ย เปิดไปนะครับ ก็คงไม่ได้ประโยชน์มาก
อืม
อืม
นะครับ และก็อาจจะนำมาสู่ผลเสียซะมากกว่านะครับ ดังนั้นทำเป็นลักษณะที่มีความยืดหยุ่น แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็มีการสื่อสาร กับ stakeholder อย่างอย่างทั่วถึงด้วย เรื่อง จี ดี พี ผมต้องเรียนสั้นๆอย่างนี้นะครับ ที่เราให้เมื่อต้นเดือนมิถุนาเนี่ยคือ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องเรียนเลยว่าในช่วงเดือนกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยแนวโน้ม downside risk เนี่ยน่าจะสูงขึ้น เราเชื่อว่าเราคงจะต้องปรับประมาณการลงนะครับ
อืม
ตอนนี้เรามองว่าอย่างความเสียหายต่อภาค
อืม
consumption ที่เราเคยคิดว่าประมาณ สามจุดหนึ่ง แสนล้านเนี่ยอาจจะไปอยู่ในในระดับ สี่ถึงห้า แสนล้านนะครับ
โอ้โฮ
จี ดี พี อาจจะลงมาประมาณเหลือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่
อืม
โอ้
ตรงนี้ยังมีความไม่แน่นอน มันขึ้นอยู่กับ มาตรการของภาครัฐเองว่าจะเพิ่มขึ้นมามาด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คงต้องติดตาม อีกประเด็นหนึ่งซึ่งอยากจะเสริมขึ้นมาเป็นเรื่องความเสี่ยงด้านต่ำครับ ก็คือการระบาดคลัสเตอร์ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับส่งออกไปได้ดีอยู่นะครับ
อือฮึ
แต่ถ้าในกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมยังไม่ได้วัคซีนทั่วถึงเองเนี่ยความเสี่ยงเรื่องส่งออก
อืม อืม ๆ
ซึ่งเรามองว่าจะโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็อาจจะมากดดันที่ทำให้อาจจะทำให้ส่งออกครึ่งหลังของปีไม่ได้ดีอย่างที่เราคาดครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดร.ยรรยง โหฉายภาพชัดมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็หวังว่าความหวังจะมีนะคะ
ครับ
เดี๋ยวครั้งหน้าอยากจะคุยกันเรื่องดีๆบ้าง หวังว่าเดี๋ยวเราค่อยหาปัจจัยบวกๆนะคะ
เออ
มาช่วยผลักดันเศรษฐกิจอีกรอบหนึ่งขอบคุณนะคะ ดร.ยรรยงสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากมากครับ พูดไม่ออกเลยอะ
อึ้งอยู่ว่า โอ้โห นี่ตั้งจดนี่ไม่มีปัจจัยบวกเลยนะคะ คือธุรกิจใหญ่พอไปได้ แต่ตอนนี้ก็เริ่มแผ่ว ธุรกิจเล็กแย่นะคะ ภาคครัวเรือนแย่ เพราะว่าหนี้ต่อครัวเรือนนะคะ หนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี สูงสุดในประวัติการ เพราะว่าหนี้เพิ่มส่วนหนึ่งแต่ จี ดี พี หรือว่ารายได้ของประเทศลดลงอย่างมากด้วยนะคะ และที่น่าเป็นห่วงก็คือตอนนี้ในแง่ของการกู้เงิน หรือแม้แต่การที่คนจะนำสิ่งของเนี่ยไปแลกเป็นเงินก็อาจจะไม่มีแล้วด้วยซ้ำนะคะ
อืม
ส่วนมาตรการภาครัฐทำได้แต่ไม่เพียงพอนะคะ รวมถึง จี ดี พี อาจจะเห็นไม่ใช่แค่ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ดร.ยรรยงบอกว่าอาจจะแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ ซึ่งก็ต้องประเมินผลกระทบอีกทีนึงสำหรับปีนี้ในด้านของเศรษฐกิจไทย วัคซีนคือคำตอบเดียว